มายังไงเนี่ย มายังไง มันตายยังลูก มาจากไหนกันเนี่ยฮะ มาจากไหนกันคะ ยังไม่ตายตัวนี้ ไม่ได้ยังคะ ฮะ ไม่ได้เหรอ โอ้โหตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก โอ้ตันตันเมื่อยเลยบ่ลูก ตันตันเมื่อยเลยเนาะตันตันกัดงูเมื่อยเลยเนาะ ตันตันเมื่อยเลยเนาะ ตายยังคะ ตายยังลูกดูสิ ตายยังเนี่ย ตายไหมลูกมันตายไหมตายยังเนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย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 นะ ตัวกัดงูครับตัวกัดงู
งูหยังอะทิด
งูสิง โอ้เดี๋ยวมันกัด หมดละ มันกัดดักกอบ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 เลยวะ มันสะบัดบ่ไหวตัวมันหนักสะบัดบ่ค่อยไหวตัวหนักโคตร
ตาระวังนะลูก
ตัวใหญ่ ที่แรกว่ามันจงอางวะ มันเห่าอยู่ในป่าอยู่ข้าพุ่น
เจ้าไปตีมัน
ซอยมันมาเลยสิซอยมันหมามันกัดเองมันกัดในป่าอยู่ข้าพุ่น